ตบท้ายด้วยใบกระเพราครับ
หอมแซ่บๆ
ล้นหม้อเลยครับ
แม่นค่ะ
มาเด้อ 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 พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน
ต้มปลาคอใหญ่
สนับสนุนโดยพงษ์นิเวศกรุ๊ป จำหน่ายรถยนต์มือสอง รถจักรยานยนต์ใหม่ฮอนด้า
อยากกินอะไรกิน
โอ้ย บังเนาะ
ครับ แกงปลาครับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ปลาที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยครับ นี่แกงปลาลาวครับ มื้อนี้สิใส่ แกงใส่ผักชีลาวนะครับ นี่ มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับ บุบแต่พอแตกครับ บ่ต้องตำแหลกแฮงครับ อันนี้ก็ยังบ่มีเสียงเขียดฮ้องวะ
ฮ้อน
ซุมื้อนี้เขียดฮ้องเด้อครับ แอม เติมตะไคร้ลงไปครับ ตามด้วยข่า ข่าเหลืองครับ รากผักชีครับ มะขามเปียกนิดนึงครับ ตามด้วยคนอร์ต้มจืดครับ ตามด้วยพริกแกง ใส่ลงไป โอ้ หลังจากน้ำเดือดครับ เราจะใส่ปลาลงไปครับ ครับ โอ้ ลงไป ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ ครับ ครับ เนื้อปลาช่อนครับ สุดยอด ใส่ลงไปเลยครับ เต็มหม้อพอดีเลยครับ เราจะไม่ข้นนะครับ ปิดฝาแล้วก็เร่งไฟจักหน่อยครับ เดือดเดี๋ยวค่อยปรุงนะครับ เดือดแล้วครับ เดี๋ยวจะปรุงครับ โอ้ สีสันงามเองครับ พี่น้องเลย ปรุงรสกันเลยครับ ใส่เกลือลงไปครับ ตามด้วยรสดีครับ ใส่ลงไป ผงชูรส ตบท้ายด้วยน้ำปลาร้าครับ สีสันครับ ยอดครับ ทานข้าวครับ ในกะละมังครับ นะ ซ้อมไว้ ซ้อมไว้ครับ อีกหน่อยเห็ดสิออก สิได้แกงเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง ซิมเบิ่งครับ เป็นไงรสชาติ โอ้ แซ่บเลยล่ะเอ้ย เอา ตบท้ายด้วยกระชายครับ
ใส่กระชายมันหอมๆ ต้องเปลี่ยน
มันก็แซ่บแล้ว มันก็สิออกคล้ายๆ กับต้มปลา
น้ำยาข้าวปุ้น
ต้มปลากึ่งน้ำยาข้าวปุ้นนะครับ กับข้าวบ่มีสูตรตายโตครับ พลิกแพลงกันได้เสมอครับ ขอแต่แซ่บ เรียบร้อยครับแม่บ้านครับ เดี๋ยวเราจะใส่ผักสามสหายนะครับ
ผักชีลาวค่ะ
ลงไป
ตามมา
ตบท้ายด้วยใบกระเพราครับ
หอมแซ่บๆ
ล้นหม้อเลยครับ
แม่นค่ะ
มาเด้อ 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 พี่น้อง มากินข้าวแลงนำกัน
ต้มปลาคอใหญ่
การปิดแก๊สครับ เร่งส่ำหนึ่งพอครับ ตัวจะหมดก็มาปิดวาล์วใหญ่ครับ ปิดวาล์วใหญ่ครับ
เจ้าก็ปิดมันแน่นอน
ปิดครับ สุดยอดเลย
ถ้วยมีใบเดียวเด้อค่ะ
ครับ นี่ปลาคอครับใหญ่กับ ครับ นี่ปลาคอครับใหญ่กับตักมาให้ยายหมวยครับ ครับ พ่อใหญ่หมวยครับ เพิ่นอยู่บ้านนะครับ คันออกมาเหมือนกับว่ามีคนดูแลบ้านนะครับ นี่ครับ เฮ็ดกับข้าวกับแบ่งให้ทอๆ กันครับ พ่อแม่นะครับ นี่นะครับ นั่น ตัวสุดยอดอันนี้เลยกับข้าว
ปุ่น
ผักแจ่ว
ก็ยาวก็ปั่นตีปลาไปตีปูงูปู
โอ้ สุดยอดเนี่ย มันได้แม่นเมืองวะเนี่ย
โอ้ย สิได้อาบน้ำอยู่
ผมไปจัง เอาเลย
หนูเวียก
อ้าว มาพี่น้องครับ มาเด้อ มากินข้าวนำกันครับ
อ่ะ กินข้าวแลงครับผม
ครับ
เอ้ย มื้อนี้หอมผักชีลาวเว้ย
นั่นแหละ มันเอาของเข้ากันเนาะ เอา เท่านี้สิกินแจ่วป่นแมงดำดอก
เฮ้ย ต้มก็อยู่ฝั่งหนองเลยปะ เดี๋ยวมาแดงแจ่มเลย แดงสีสัน
หาบ่ทัน
ว่ะ
ต้มอยู่ฝั่งหนองมันต้องมีไข่
มื้อแลงก็บ่มีไข่
ปลาไข่ยัง
บ่ บ่ บ่ไข่เลย ปลาเข็งไข่อยู่
เป็นปลาเข็งเก่าเหรอ
นี่ไปต้มไข่เจียวลูก ปลูกถึงบ่ ไข่ต้มคนละหน่วย
แมงดำเด้อ
แซ่บด้วยล่ะ ปลาหน้าแล้ง
ม่วนแล้วม่วน ม่วนที่ละเหียขาด
โอ้ย มันได้ปุ๋ยหมด
เอ้ย พากันไปเหยียบใส่ต่อเว้ย
อุ้มขึ้นแทบบ่ไหว
ผู้ผงผู้เตือนผงจริง
สิต้มเลยขวด วางเอียนเลยบ่ แห้งแห้งหมดเลยน้อง
อ่ะ จับสิตัวบางอย่างเยี่ยม
เดี๋ยวแห้งบ่
บางดิ้งกี่ต้มบ่ดีเห็นบ่ โอ้ มันอยู่กี่ต้ม
เหี่ยลงไปเป็นหูลงไปเลย เสียมมันเย็น
เอียนหลาย
ฟังสูตรมันบ่
ว่าน้องนี่กินหมดปี มันน่ะมี ได้ทุกหนาเลย
หนูก็หลายเลย หนูบ่มีหม่องส่วนแล้วบัดนี้
มันไม่เหลือแรงของฟังนี่เลย แจ่มเลย
เดี๋ยวนะ
ตัวราชการ
โอ้ ผักชะอมก็แซ่บเนาะ
ก็รับผู้เจ้าดี กูกินน้ำบ่ได้ดอกผัก
คิดว่ากะทิเป็นไรรสชาติ
เอาดิ เอาดิ
ดี
กินกันหลายคน
เดี๋ยวอีกหน่อยนะ
เพราะว่ากินไปได้เยอะว่าตีจนตักเอา ตักเอาแต่ว่าตักตั้งแต่น้ำเว้ย ตักตอนนาที
อยู่เทื่อมอากาศดี เดี๋ยวมาอยู่นอกบ้านนี่แหละล่ะ ในบ้านนี่อึดอัด เนี่ยแออัด
ไก่ในเร็ว
โอเค เหมาะสม
ไม่เป็นไร
นี่เดือดจังล่ะ ไม่เป็นหยัง
น้ำที่แต่ว่าล่ะถัง
เออ เต็ม
ที่เขาก็นอนอยู่กับปูอยู่เตียงอยู่ ม่วนดี ยามมื้อกลางคืนเนี่ยเย็นเลยก็หยัง
จังจะบ่แดก
แจกเลย ว้าย ส่วนหนักผมแห้ง
ทั้งแก่ทั้งเมื่อย เมื่อเอาแหขึ้น แม่นแล้วเพิ่นมาเลยเนาะ ตั้งบุญแล้วลากขึ้นมีตัวใหญ่ 30 กว่าโลนี่คือแหนั่ง โอ้ย เดี๋ยวจะกินจนเหมือน
ไข่ทอดบ่ หิวน้ำเหมือนกัน
อืม
เอาน้ำมาเลย เอาแก้วมาให้เขาหน่อย
ดีนะไม่ใช่น้ำบาดาลเขาวางไว้นะ
กลางน้ำ มันทิ้งของมันได้ด้วย
มี
มีน้ำเปล่าแบบ
น้ำไม่ได้
เขาว่าเอาน้ำยกไปอยู่นะ
จืดไปเลย
หลายอยู่หลายอยู่ แต่น้ำหลายมันเหลืออะไร
น้ำถังเราดิ น้ำถังอยู่ครับ
น้ำมันจืดเลยเลย มันมีรสชาติอะไรมัน
อ่ะ น้ำถัง บ่อน้ำ
มันดูดอันนั้นขึ้นมาเบิดแล้วเด้ บัดนี้เหลือตั้งแต่น้ำลงที่บัด
ผมว่าได้กินน้ำถังเกิน
เอาน้ำเทใส่อีกบ่ มันหน่อย
เอาน้ำถังมากิน
เอาแก้ว แก้วไว้นะ
เอาบ่
น้ำถังอยู่ไหนล่ะ มีตั้งแต่ปอร่องใส่ถังไว้นี่คือ
มันมีแก้วแต่ก็เหลือมันได้ ไปพี่ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ต้องมายุ่ง มันนั่งกินดู
ไม่ครบแล้ว ผมพูดก็ได้นะ พูดได้แล้ว
มานั่ง มานั่ง
อื้อหือ ต้มเป็นโตคือแซ่บอ่ะ ปลาเนื้ออ่อน มันบ่อน
สุดยอดเลยอ่ะ
ต้มไปทางน้อยเนาะ ตัวพอนี่ลงเลย
โอ้ย ผักนี่ก็แซ่บเด้อนี่
มันกำลังเดือด
ใส่แจ่ว ใส่ป่นนะครับ ยิงนั่งดีๆ ลูก พ่อถ่ายคลิปอยู่นะ นั่งดีๆ ไปเลย
อิ่มแล้ว
เนี่ย
เอาหยิบหยิบ
อ่ะ โล
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆหามาฝากถึงเย็นนะครับมื้อนี้ต้มปลาคอใหญ่ใส่ผัก ซีลาวเนาะ ป่นแมงดำครับแมงดำทอดไข่กระเจียวผักนะครับโอ้สุดยอดเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นมาเรื่องสักไรเด้อพี่น้อง สำหรับจะให้ มายกกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Alangsaon เฮาได้อยู่ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
แซ่บๆแซ่บๆ
จวด
ดูทางกลาง ฝนมาตกเลย
ห่อนห่อนเอามากินละเด็กตก
รอเก็บเห็ดกับบ่ได้เก็บอยู่เถื่อ เอฟซีรอสายเห็ดรออยู่นี่อยู่ในบนนี่ตกอยู่ได้เก็บเห็ด
นะครับ
จังสี่ต้องไป สูบใส่ปลาแล้วว่าสูบน้ำใส่ปลา
มันจะบิงเกอร์เข้าไปเลย